ค่ะวันนี้ก็ได้มาเรียนคอร์สของอาจารย์เชียงนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่ดีมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าคือจริงๆ ปกติอะเป็นคนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยกับการทำ TikTok อาจารย์แบบว่ายกตัวอย่างคือเป็นคนที่สอนเราไม่กักอะไรเลย ก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นข้อปฏิบัติที่แบบเออเราไม่รู้มาก่อน ซึ่งเป็นจุดเล็ก ๆ ที่แบบเหมือนเรามองข้ามอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็เหมือนมาแบบเปิดทุกอย่างเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำ TikTok คอนเทนต์อะไรเงี้ยมันก็เหมือนไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเราสนุกไปกับมันได้ แล้วก็รวมไปถึงเอาเหมือนไปต่อยอดทำหารายได้ของตัวเองได้ด้วยอะค่ะ อาจารย์เชียงคือบอกว่าอธิบายชัดเจนแล้วก็มีตัวอย่างต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆอยากไปเรียนอีกค่ะ
จริงๆ แล้วอะตอนแรกที่เราก่อนที่จะเรียนเนาะเรารู้สึกว่ามันยากมากเลยค่ะ ก็คือไหนจะต้องคิดคอนเทนต์เรียบเรียงเรื่องราวอะไรอย่างนี้อีก แต่หลังจากเรียนกับอาจารย์แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะการทำอะบางทีมันไม่ต้องคิดเยอะก็ได้ ถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเราสนใจเราก็ทำเลย คือที่อาจารย์สอนเราอะค่ะอย่ารีรอค่ะ ถ้านึกอะไรได้ทำเลยแล้วก็มีวินัย ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องมีวินัยกับมันนะคะผลลัพธ์ที่ได้มันจะดีแน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างเข้าใจง่าย แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็คืออัดแน่นมาก แล้วก็การเรียบเรียง การคิด create อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็คือสอนทุกอย่างเลยค่ะ ได้รับความรู้จากคอร์สนี้เยอะมากๆ ขอบคุณอาจารย์จริงๆนะคะ ที่แบบมาสอนการ create ต่างๆ ในเกี่ยวกับ TikTok ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็เรียน TikTok กับอาจารย์เซียงนะคะ ก็ได้เทคนิคหลาย ๆ อย่างนะคะ มาแบบว่าปรับใช้แล้วก็เทคนิคดี ๆ ในการทำแบบ sales page หรือว่าการทำแบบแนวคิดในการทำคอนเทนต์ก็คือรู้สึกวันนี้ประทับใจมาก แล้วก็อาจารย์น่ารักมาก ๆ ค่ะ
สอนสนุกมีมุกแทรกด้วยนะครับได้รับเป็นแนวคิดนะครับการทำคลิปแบบจั่วหัว pain point 3วิแรกให้โดนให้ลูกค้าสะดุดอาจารย์สอนดีมากครับสำหรับใครที่สนใจครับก็แนะนำนะครับผม TikTok คอร์สอาจารย์เชียงครับผม
สำหรับคนที่สนใจคอร์ส TikTok Ad นะครับ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 0651569496 สอบถามกันมาได้เลยนะครับ